สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับทำคลิปกลางคืนตลอด คลิปนี้ก็มาชมเหรียญ ที่ระลึกกาญจนาภิเษกนะครับ หรือเหรียญแปดเซียนนั่นเองนะครับ มีสองเนื้อนะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงล่มควันนะครับ อันนี้เป็นเนื้อกระไลทอง ด้านหลังนะครับ เหมือนกันมากเลยนะครับบล็อก เท่ากันสภาพพอๆกันนะครับ ความสวยงามต่างแค่สีนะครับ ส่วนด้านหน้าครับ จะให้ชมด้านหน้านะครับ นี่ครับด้านหน้านะครับ รูปทรงลักษณะนะครับ ความสวยสวยคนละแบบครับ แบบทองแดงก็คืองาม ตามสไตล์ความคมชัดนะครับ ส่วน กระไลทองกับงามตามสไตล์ความชัดนะครับ เคยทำเป็นคลิปแยกนะครับ แต่คลิปนี้ผมเอามา ร่วมกันให้เบิ้งนะครับ เปรียบเทียบให้เบิ้งความสวยงามนะครับ ถ้าท่านใดมีหรือคิดอยากเก็บสะสมก็ เก็บได้นะครับ ผมแนะนำครับ